เป็นอัญมณีของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นั่นก็คือชุมชนวังอ่างตำบลวังอ่างอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ชุมชนแห่งนี้นะครับได้ชื่อว่าเขาป่านาเลนะครับ ซึ่งมีภูเขาอันเขียวขจีนะครับ แล้วก็มีป่าอันอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ยังมีท้องนาและก็ยังมีทะเลอีกนะครับ ที่นี่ครับทำไมคุณผู้ชมถึงจะต้องเดินทางท่องเที่ยวมาสักครั้งนะครับ ติดตามชมได้ในชุมชนชวนเที่ยวปีที่ 2 ตอน ชุมชนเก๋ไก๋สไตล์ลึกซึ้ง รับรองว่าสนุกแน่ครับ โอ้มาทั้งจังหวัดเลย
อ้าวไปไหนหมดแล้วฮะ
โอ้นี่เมืองลับแลหรือเปล่าครับเนี่ยในพุทธครับ
อ๋อจริงๆแล้วถ้ำวังนายพุทธนี้เมื่อก่อนนั้น สมัยนายพุทธอพยพมาอยู่ที่ท่านนี้ที่นี่ก่อนก็เลยตั้งชื่อว่าถ้ำวังนายพุทธครับ
อ๋อสมัยก่อนนี่กี่ปีแล้วครับ
ก็ประมาณ200-300 กว่าปีแล้วครับ
งั้นเราเริ่มเดินทางเลยดีไหมครับ
ได้ครับ
หลังจากดื่มด่ำกับบรรยากาศธรรมชาติอันแสนบริสุทธิ์ผุดผ่องในชุมชนวังอ่างกันไปแล้ว ก็มาถึงช่วงเวลาการผ่อนคลาย เพื่อสัมผัสกับบรรยากาศสบายๆที่ใครๆไม่ยอมพลาด ที่ได้เตรียมไว้รับนักท่องเที่ยว นั่นก็คือการล่องแพวังหอนครับ
ท้องฟ้าทะเลแสนไกลโบกมือลา Microsoft อินเทอร์เน็ตกับรูปแบนๆบนไฟคุณสรยุทธ์ตอนสายฉันจะไปดูปลาดำน้ำดูปะการังปิดทุกเพลงบน playlist MP4 ฉันจะไปร้องเองในบางกะโล ปิดหน้าจอแล้วก็เดินไปกับฉันถ้าคุณฟังฉันถ้าคุณฟังฉันนานเท่าไรกันนักที่คุณจะเคยได้มีเวลาที่คุณจะทิ้งรองเท้าแล้วยังเดินบนพื้นทรายนานเท่าไรกันนักที่คุณจะเคยได้มีเวลาได้ออกไปดูท้องฟ้าแล้วถอดทิ้งนาฬิกา นานเท่าไรกันนะที่คุณจะเคยได้มีเวลาได้หยุดฟังฉันมองดูคุณในวันเวลาดีๆที่คุณได้เคยมีได้หยุดฟัง
เจริญนี่คือวิถีชีวิตที่ชุมชนเราใช้วิถีชีวิตทุกๆวันนะครับก็ขอให้ท่านนอนหลับฝันดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ดอยช่างสวยงามยามตะวันโผล่ขึ้นจากแผ่นพื้น ชายสามคนมองไม่เหมือนกันชายคนแรกเพียงมองแค่ยอดผาแต่ไม่คิดจะปีนไม่ได้คิดจะเพียรจะเดิน ก็ยังต้องปีนไปก็ยังต้องฝืนเดิน เมื่อดอกไม้บนทางเบื้องล่างยังงามฉันก็แค่อยากจะ
อยู่ที่สำนักสงฆ์วังหอนครับ
สำนักสงฆ์วังหอน
พุทธาราม
พุทธาราม
หมู่ที่ 5ชุมชนมากราบไหว้ เกี่ยวกับพระท่านแสงนะครับเป็นที่ยึดเหนี่ยวของชุมชน หมู่ที่ 5นี้ครับ
อยากให้นักท่องเที่ยวนะคะ ได้มาสัมผัสกับชุมชนของเรานะคะซึ่งมีธรรมชาติที่สวยงามสมบูรณ์แบบหาได้ยากแล้วในสังคมเมืองในปัจจุบันนะคะอยากให้กลับมาช่วยกันสนับสนุนการท่องเที่ยวชุมชนของที่นี่ค่ะ